มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของคนดังมากความสามารถ เป็กกี้ศรีธัญญา สู้ชีวิตมาตัวคนเดียว จนมีบ้านหรูหลังงาม กับกรณีที่อดีตสามีฟ้องแบ่งสมบัติ เคยออกค่าใช้จ่ายให้คนในอดีตทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่ค่ารักษาเกลื่อน เงินเดือนก็มีให้ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย ค่าอยู่ค่ากินทุกอย่าง ไปเที่ยวเมืองนอกก็จ่ายหมด แต่กลับเจอฟ้องแบ่งสมบัติ เรียกว่าเป็นเรื่องที่ทำเอาพิธีกรสาวอย่างเป็กกี้ศรีธัญญาช็อกไปเลย เมื่อเจอหมายศาลคนในอดีตฟ้องแบ่งสมบัติร้องหาทนายแก้วให้ช่วย เป็กกี้ศรีธัญญาถึงกับตัวเย็นไปหมด หลังจากที่เจ้าตัวเจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน ได้รับหมายศาลจากคนในอดีต โดยเธอได้โพสต์รูปพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ตกใจมากค่ะ กลับจากทำงานมาได้รับหมายศาลจากคนในอดีตฟ้องแบ่งสมบัติเป็กค่ะงานนี้ทำเอาเป็กกี้ศรีธัญญาถึงกับโพสต์เรียกหาทนายแก้ว พร้อมบอกว่าตัวเย็นไปหมดเลยค่ะ ใครมีเบอร์ทนายแก้วบ้างคะ เมื่อหลายๆคนทราบข่าวต่างเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย แต่งานนี้คนในอดีตคือใครคงเดากันไม่ยาก ทั้งที่เลิกรากันไปแล้วกว่าสองปี ซึ่งเป็กกี้ก็ได้ออกมายืนยันหนักแน่นว่าจะสู้คดีเพื่อความถูกต้องต่อมาเป็กกี้ศรีธัญญาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว โดยโพสต์ภาพคู่กับทนายแก้วมนชัย จงไกลรัตนกุล ที่คอยให้คำปรึกษาและยืนหยัดเคียงข้างเธอในคดีนี้ พร้อมระบุข้อความให้กำลังใจตัวเองว่า สู้มาคนเดียวทั้งชีวิต พ่อแม่ก็ไม่มี สู้ไปอีกนิดละกันนะ อย่าท้อ ขอบคุณผู้คนดีๆรอบตัว ขอบคุณทุกกำลังใจในยามยาก ชีวิตผู้หญิงคนนี้ไม่เคยง่ายเลย ตัวเองคือรักแท้หลังจากที่เป็กกี้ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม อาทิ หนิงปณิตา ธัญญาธัญเรศ ซีศิวัฒน์ หน่อยบุษกร และท็อปดารณีนุช ทางด้านเพจอีจันบันเทิงได้โพสต์ว่าขอสู้เต็มที่ เป็กกี้ศรีธัญญาสุดช้ำ หลังโดนคนในอดีตฟ้องแบ่งสมบัติ เจ้าตัวเผยว่า เป็กโดนนอกใจ เป็กไม่ได้เสียใจเรื่องนั้นแล้ว แต่เป็กสงสารตัวเองว่าจะต้องกลับมาทำร้ายเป็กถึงขนาดนี้เลยหรอ เป็กให้ทางคุณไปเดินแล้ว ไม่เคยว่าอะไรให้เสียหายคุณกับครอบครัวใหม่ของคุณ คุณก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว คุณก็ควรจะทำมาหากิน เพื่อดูแลคนของคุณ ไม่ใช่กลับมาเอาเงินเป็ก เพื่อไปดูแลคนของคุณ เป็กว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง เป็กสู้เต็มที่ค่ะน้ำตาที่ไหลวันนี้เป็กสงสารตัวเอง ส่วนเพจท่านเปาก็โพสต์ว่าเรื่องแรกควรบอกผัวให้ทำงานไม่ใช่เงินหมดแล้วไปนั่งไล่ฟ้องของเงินจากเมียเก่า ทางด้านเพจ ซี ทรู โพสต์ว่านักข่าวถึงกับร้องไห้เมื่อเป็กกี้บอกว่าต้องออกค่าใช้จ่ายให้คนในอดีตทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่ค่ารักษาเกลื้อนใช่นึกว่าฟังผิดหนูพูดอย่างนี้ได้ไหมถ้าเขามองว่าเขาเป็นผู้จัดการหนูเงินเดือนหนูก็มีให้แล้วค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องจ่ายค่าอยู่ค่ากินทุกอย่างไปเที่ยวเมืองนอกหนูจ่ายหมดเขาเป็นลูกจ้างบริษัทเป็นผู้จัดการถ้าคิดว่าการหักเปอร์เซ็นต์ของผู้จัดการตรงนี้ถ้ารวมรายจ่ายที่จ่ายให้เขาทั้งหมดแม้กระทั่งยารักษาสิวทำหน้ารักษาเกลื้อนเขาต้องจ่ายเพิ่มให้หนูไหมคะและอีกโพสต์ของเพจซีทรูบอกว่าเป็กกี้เปิดใจพร้อมทนายแก้วขอสู้เต็มที่หลังอดีตคนรักฟ้องแบ่งทรัพย์สินกรณีนี้ไม่ใช่สินสมรสเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสลั่นที่ผ่านมาไม่เคยพูดว่าร้ายแต่จากนี้จะพูดให้หมดโดนนอกใจโทษขู่แฮ็กไอคลาวด์เจาะข้อมูลคีย์การ์ดอยู่บ้านแบบกลัวและหวาดระแวงจนป่วยแพนิคโอดจบไปสองปีแล้วจะมาอะไรอีกตอนเลิกบอกไม่เอาอะไรเลยเพราะรู้ตัวว่าผิดร้องไห้สงสารตัวเองคนที่เข้ามาไม่มีใครหวังดีมีแต่อยากได้เงินฝากเตือนเยาวชนอยากมีเงินต้องทำงาน วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามที่เป็กกี้ศรีธัญญาสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เป็กกี้อาศัยอยู่ในปัจจุบันแถวซาฟารีเวิลด์หลังใหญ่โตหรูหราราคาหลักสิบล้านบาทโดยก่อนหน้านี้ก็ได้อัปเดตความคืบหน้าผ่านทางอินสตาแกรมให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นด้านหน้าเห็นโซน glass house ติดกระจกสกายวอล์กไว้บนหลังคาเป็นพื้นที่ให้ขึ้นมาชมวิวดูดาวทำกิจกรรมต่างๆได้ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำกึ่ง outdoor และมีที่นั่งเล่นด้านข้างเป็กกี้เผยว่าบ้านหลังนี้เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเพราะสร้างจากน้ำพักน้ำแรงชั้นล่างเมื่อเข้ามาด้านในจะมีโซนปาร์ตี้ไว้รองรับเพื่อนๆที่มาที่บ้านมีทั้งมุมโซฟาเคาน์เตอร์ครัวและห้องกินข้าวซึ่งการตกแต่งก็มีดูฮวงจุ้ยประกอบไปด้วยเช่นส่วนใหญ่จะแนะนำว่าถ้ามีเรือสำเภาตั้งในบ้านจะรวยแต่ไม่เข้ากับบ้านเลยใช้ chandelier ที่มีดีไซน์คล้ายกับเรือมาตกแต่งแทน อีกหนึ่งจุดคือตรงบันไดอยากได้แบบมีไฟเลยไปปรึกษาสินแสเป็นหนึ่งซึ่งสินแสก็บอกว่าไม่เป็นไรขอแค่ให้ขั้นบันไดขนาดใหญ่กว่าฝ่าเท้าก็พอเวลาเหยียบก็จะมีพื้นที่เหลือจะได้เหลือกินเหลือใช้และใช้ราวบันไดทรงลูกคิดพอช่วยเสริมเรื่องการเงินเหมือนกันสำหรับชั้นบนเป็นโซน ไพรเวท ซึ่งแต่ละห้องจะตกแต่งแตกต่างกันไปมีฟิตเนสที่ตกแต่งเองห้องนอนแขกห้องแต่งตัวพร้อมห้องน้ำและห้องนอนส่วนตัวที่คุมโทนด้วยสีดำบนเพดานติด chandelier ขนาดใหญ่จะได้มีแสงระยิบระยับซึ่งจะช่วยดึงพลังจากดวงดาวส่งมาและทำให้เราได้รับพลังงานที่ดีห้องน้ำขนาดกว้างขวางที่ตกแต่งอย่างสวยงามทั้งลายกระเบื้องชั้นวางลายหินอ่อนอ่างอาบน้ำและยังมีโคมไฟระย้าสุดหรูโดยเจ้าตัวได้เปิดใจเกี่ยวกับห้องน้ำสุดอลังการนี้ว่าเป็นหัวใจหลักของบ้านและยังเผยด้วยว่าสร้างบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายชีวิตไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีห้องน้ำราคาล้านกว่าเอาไว้ในครอบครอง เรียกว่าเป็นบ้านหลังงามสุดหรูที่เธอภูมิใจมากๆ เพราะสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ